ภาวนา ฝึกฝนอบรมจิตใจ สำรวมระวัง เป็นสิ่งสำคัญ นี่ล่ะให้พากันเฮ็ดเอา การภาวนานี่เป็นกิจสำคัญ ได้หลายได้น้อยก็ให้ได้ เพราะว่าการภาวนานี่เป็นการทำที่พึ่งให้เจ้าของ คนเฮาน่ะมันขาดที่พึ่งนี่ล่ะ จั่งหาความสุขบ่ได้ ถ้าเฮาบ่ขาดที่พึ่งเฮาก็มีความสุขน่ะ ที่พึ่งก็เปรียบเสมือนศาลาหลังนี้ล่ะ เอิ้นว่าที่พึ่ง เฮานั่งอยู่ในศาลานี่คันฝนตกลงมาเฮาก็บ่เปียก บ่ได้รับความทุกข์เดือดร้อน แดดออกมาเฮาก็บ่ร้อนจนเกินไป เนี่ย ลมพัดมาเฮาก็มีหม่องหลบหม่องลี้ นี่แหละ ศาลาเป็นที่พึ่ง ส่วนการภาวนาก็เป็นที่พึ่งอีก คือเฮามาตั้งใจของเฮาเนี่ย สำรวมระวังจิต บ่ให้ฟุ้งซ่านส่งไปอื่น เพราะว่าจิตสงบ สำรวมระวังเฮ็ดให้จิตสงบ ซึ่งเป็นความสุข พระพุทธเจ้าเพิ่นว่า คันจิตเฮาได้สงบลงน่ะ เพิ่นเอิ้นว่ามีความสุข อันอื่นๆน่ะ สุขเพราะอย่างอื่นน่ะมันนิดๆหน่อยๆ สุขเพราะความสงบน่ะ เป็นสุขอันเลิศ อันบ่มีอันใดยิ่งกว่า สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ว่าซั่น พระพุทธเจ้าแสดงไว้จั่งซี้เด้ เพราะฉะนั้นแล้ว การที่ฝึกฝนอบรมจิตใจให้เข้าถึงความสงบนั่นเอง เพิ่นจึงว่าได้ที่พึ่ง ที่พึ่งของใจ ซุมื้อนี้คนเฮาน่ะใจบ่สงบ ก็เลยไปหาอย่างอื่นมาเป็นที่พึ่ง คิดว่าของอื่นสิ่งอื่นสิเป็นที่พึ่งให้ได้ก็หามาตั้งแต่มื้อเกิดจนมาเฒ่าปานนี้แหละก็บ่มีผู้ใดได้ที่พึ่งที่แท้จริง จริงๆแล้วนะธรรมะเพิ่นสอนไว้ฝึกฝนอบรมจิตใจของเราให้เขาถึงความสงบว่าซั่นเมื่อใจของเรามันถึงความสงบแล้วก็เอิ้นว่าถึงพระพุทธเจ้าเมื่อถึงพระพุทธเจ้าแล้วก็เอิ้นว่าถึงพระธรรมเอิ้นว่าถึงพระสงฆ์นั่นเด้คำว่าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่แท้จริงคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิแปลว่าข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกว่าซั่นเฮาว่ามาหลายแล้วตั้งแต่เกิดมาจำความได้เฮาก็ว่าแต่ความนี้ล่ะได้ยินอยู่บ่เซาพุทธังสรณังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิแม้ครั้งที่หนึ่งแม้ครั้งที่สองข้าพเจ้าก็ขอถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกแม้ครั้งที่สามข้าพเจ้าก็ขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกว่าซั่นนี่เฮากล่าวมาตั้งแต่มื้อเฮาจำความได้เท่าปานนี้แต่ปานนั้นก็ยังบ่ถึงอยู่เด้คันเฮาถึงจริงๆแล้วความทุกข์สิเบาบางหรือว่าปราศนาการไปเนี่ยเดี๋ยวนี้มันบ่ถึงนั่นเองจิตใจของเฮามันบ่ถึงบ่เข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่แท้จริงการเข้าถึงนี่ก็คือฝึกจิตของเฮาให้เข้าถึงความสงบจั่งสิถึงหั้นนะเพราะว่าพระพุทธเจ้าคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพระธรรมก็อยู่นี่ล่ะนำกันนี่พระสงฆ์ก็อยู่นำกันนี่คันเฮาฝึกจิตของใจของเฮาให้เข้าถึงผู้รู้คือความสงบนั่นนั่นล่ะเอิ้นว่าถึงพระพุทธเจ้าถึงพระพุทธเจ้าเลยทีเดียวพระพุทธเจ้าโดยคุณธรรมนี่แหละคันผู้ใดเข้าได้ฮอดหั่นน่ะได้ที่พึ่งพอสมควรแล้วได้ที่พึ่งพอสมควรแล้วคันจิตเฮาเข้าถึงผู้รู้ได้นี่แหละเป็นสิ่งสำคัญเฮาควรที่สิฝึกฝนอบรมซุมื้อซุมื้อเฮ็ดอยู่พอปานนี้ล่ะมื้อใดก็เฮ็ดมื้อใดก็เฮ็ดเฮ็ดแบบนี้ล่ะฝึกอยู่แบบนี้เฮาจั่งสิได้ที่พึ่ง เฮาจั่งสิบ่ได้อ้างว้างเฮาจั่งสิบ่ได้รับทุกข์ เฮาจั่งสิบ่ได้ประสบ ความเดือดร้อนใจ คันเฮาฝึกฝนอยู่จั่งซี้เฮาสิบ่ได้ประสบความเดือดร้อนใจ เพราะฉะนั้นจึงควรฝึก ควรหัด คนในโลกเนี่ยนะ ย้อนบ่ได้ฝึกใจนั่นแหละ คันสิเว้าตามความเป็นจริงแล้ว ย้อนบ่ได้ฝึกจิตใจ ก็เลยได้ประสบความทุกข์ หาความสุขบ่ได้เด้ คันใจบ่ได้ฝึกนะสุขก็นิดๆหน่อยๆสุขเพราะเข้าของเงินทองหาเงินหาทองได้ก็มีความสุขนิดๆหน่อยๆทันโดนก็ทุกข์อีกแล้ว ความสุขอันนั้นบ่ยั่งยืน บ่มั่นคงเป็นหยังจึงบ่มั่นคงเพราะว่า ทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทอง เป็น ของที่เป็นสมบัติที่ใช้ในโลกนี้ หาได้เป็นล้านเป็นโกฏิก็สร้าง ก็ใช้ในโลกนี้แหละ มีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจ แต่เฉพาะตอนเฮายังมีลมหายใจอยู่นี่เท่านั้นล่ะ ทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทองหลายๆนะบางเทื่อมันก็บ่แน่อีกบัดนี้ บางเทื่อเฮาก็ วิบัติขัดข้องไปตายหนีจากมัน บางเทื่อมันก็วิบัติขัดข้องฉิบหายหนีจากเฮาเนี่ย จึงว่ามันเป็นของบ่แน่ ของใช้ในโลกนี่แหละเข้าของเงินทอง ทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งปวง เป็นของที่เฮาต้องใช้อยู่ในโลกนี้ ส่วนความสงบ หรือธรรมะ เป็นของที่นำติดโตเฮาไปได้ คือติดใจ ติดไปนำใจเฮาเพราะว่าใจนี่เป็นของที่บ่ตายว่าซั่น ร่างกายนี่เป็นของตาย เกิดขึ้นมาเพื่อแก่เพื่อเจ็บเพื่อตาย เท่านั้น ส่วนด้านจิตใจนี่เป็นของที่บ่ตาย เป็นอยู่จั่งซี้ จิตใจนี่เป็นของที่บ่ตาย เป็นของที่เป็นอยู่จั่งซี้ล่ะ เมื่อใจเป็นอยู่จั่งซี้บัดนี้ คันบ่ได้ฝึกได้หัด ก็ได้ประสบความทุกข์กับใจที่เป็นผู้ทุกข์แหม จริงๆแล้วใจเป็นผู้ทุกข์ ใจเป็นผู้เดือดร้อน ใจเป็นผู้ทุกข์ใจเป็นผู้เดือดร้อนใจเป็นผู้แสวงหา ใจเป็นผู้ผลักไส ใจเป็นผู้ไขว่คว้านี่แหละ เนี่ยมันเลยมาฝึก เพิ่นเลยสอนให้เราฝึกฝนอบรมจิตใจของเราให้เข้าถึงความสงบเฮาจั่งสิเห็นว่าผู้ใดมันเป็นผู้กระสับกระส่ายผู้ใดเป็นผู้กระวนกระวายผู้ใดเป็นผู้เป็นทุกข์เดือดร้อนเนี่ยหม่องมันสำคัญน่ะ นี่แหละเฮาต้องการให้มันเห็นผู้นี้ล่ะ เฮาจะได้เห็นความเป็นจริง เมื่อได้เห็นความเป็นจริงที่ได้เข้าใจความจริงแล้วก็สิสามารถ ละเหตุ แห่งความเป็นทุกข์ได้ เนี่ย นี่การฝึกฝนอบรมจิตใจมันมีผลจั่งซี้ แล้วก็มันก็สิติดเฮาไปพร้อม พระพุทธเจ้าแสดงเอาไว้ว่า จิตใจดวงนี้นะ คันเคยฝึกฝนอบรมไว้แล้ว คันจิตเคยสงบแล้วได้ฌานสมาธิสมาบัติแล้ว เกิดมาชาติใหม่ ตายไปแล้วเกิดมาชาติใหม่ ใจดวงนี้นะคันได้ไปฝึกอีกได้ยินได้ฟังอุบายอีก ก็สงบได้ง่ายๆเลยทีเดียว เนี่ยคันใจได้ฝึกมาแล้วคันใจบ่เคยฝึกนี่ล่ะ ใจเฮาบ่ได้ฝึกได้หัด ตายไปแล้วก็ใจดวงนี้ไป ตายไปก็เอาใจดวงนี้ไป ไปเกิดใหม่ก็เอาใจดวงนี้มาเกิด ใจที่บ่เคยสงบมาฝึกใหม่บัดนี้ก็ยากคือจั่งเฮานี่ล่ะ ใจเฮาบ่เคยสงบจักเทื่อ แต่ภพก่อนชาติก่อนก็บ่เคยสงบ บัดมาเกิดใหม่บัดนี้มันก็เลยมาฝึกยาก เลยบ่สามารถเข้าถึงความสงบได้ง่ายๆเนี่ยเป็นจั่งซั้นเด้ ใจเฮานะ มันเลยบ่เข้าถึงความสงบได้ เพราะฉะนั้นล่ะจั่งว่า มันเป็นสมบัติของเฮา เพราะฉะนั้นใจเนี่ย ควรฝึกฝนอบรม ให้ใจเฮาสงบระงับลง ไว้ตั้งแต่ตอนนี้ล่ะ บ่ต้องไปท่าตอนอื่น ตอนอื่นเป็นของบ่แน่บ่นอนดอก มื้อนี้พร้อมแล้ว มื้อนี้น่ะ เฮาพร้อมแล้ว มื้ออื่นจักสิมีบ่บุ มื้ออื่นสิมีสำหรับเฮาบ่ เพราะว่าชีวิตเป็นของบ่แน่นอน การที่เฮายังมีโอกาสนี่แหละ มื้อนี้แหละเป็นมื้อที่มีโอกาส เดี๋ยวนี้ เอิ้นว่ามีโอกาส มีเวลา มื้อวานนี่ล่วงมาแล้ว ผ่านไปแล้ว มื้ออื่น จักสิมีสำหรับเฮาบ่ มืดกับแจ้งมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าชีวิตของเฮาน่ะสิอยู่ถึงมื้ออื่นบ่นี่เป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้เดี๋ยวนี้ ควรฝึกฝนอบรม หาอุบายฝึกฝนจิตใจเฮาให้เข้าถึงความสงบให้ได้ วิธีการมาเนี่ย เฮาได้ยินมาหลายแล้วล่ะเหลือแต่เฮ็ด วิธีการภาวนา ตั้งสติ ให้แน่วแน่ เมื่อเฮาตั้งสติให้แน่วแน่แล้ว ประคับประคองความรู้สึกของเฮา รู้อยู่ที่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมหายใจส่ำใดสบาย รู้สึกว่าสบาย บ่อึดอัดขัดข้อง เฮาทดลองเบิ่งก่อนเลย หันใจแฮงๆนี่มันเป็นจั่งใด หายใจเข้าแฮง แล้วหายใจออกแฮงเป็นจั่งใด หายใจเข้าค่อยผ่อนเข้าไป หายใจออกค่อย เป็นจั่งใดสำบายบ่ หาเอา หม้องใดสำบาย การฝึกฝนอบรมน่ะเฮ็ดจั่งใดสำบาย บ่กระสับกระส่ายบ่อึดอัดขัดข้อง ก็ใช้วิธีนั้น ฝึกด้วยวิธีนั้น เบิ่งลมหันใจเข้าหันใจออก เมื่อหายใจเข้าก็มีสติประคับประคองความรู้สึกเฮาอยู่กับลมเข้าหายใจออกก็มีสติประคับประคองอยู่กับลมออก ประมาณ5นาที หรือ10นาทีคันเฮาบ่ให้เผลอน่ะ จิตเฮาสิสงบ ตะลึงจังงังอยู่กับลมแล้วสิรู้สึกว่าสบาย เฮาสิเห็นจุดที่สบายแล้ว เฮาสิเห็นหม่องที่มันสบาย หายใจก็สบาย เมื่อฝึกไปเรื่อยๆบัดนี้ สักพักหนึ่งจิตเฮาก็สิไปตะลึงจังงัง ติดอยู่กับลมหายใจ เอิ้นว่า จิตเฮามันได้วิตก วิตกแปลว่ายกจิตขึ้น นี่แหละคันจิตเฮามันมาติดอยู่กับลมหายใจเองเฮาบ่พามันหันเบิ่งลมหายใจมันก็เบิ่งเอง เอิ้นว่าจิตมันมาติดอยู่กับลมหายใจเพิ่นเอิ้นว่าวิตก วิตกแล้วก็เบิ่งอยู่หั่นล่ะมันก็เบิ่งลมหายใจเข้าหายใจออก มันเบิ่งเอง มันเป็นไปเอง เมื่อถึงขั้นที่ว่ามันเป็นไปเองเนี่ย มันสิค่อยๆลมสิค่อยๆผ่อนลงผ่อนลงผ่อนลงเบา ลมสิค่อยๆผ่อนผ่อนผ่อนไปเอาไปเอามา รู้สึกได้ว่า ลมหายใจบางที่สุดหรือรู้สึกได้ว่า บ่หายใจ กายก็สิเหลือบางๆแล้ว ร่างกายเฮาก็สิเบาบางแล้วแทบสิบ่รู้สึกทางกายแล้ว เนี่ย คันเฮาเบิ่งไปอีกเรื่อยๆเบิ่งอยู่หั่นล่ะ จิตเฮาอยู่หั่น เบิ่งไปเรื่อยๆ ร่างกายอันนี้ก็สิ หายไป ลมหายใจหมดไปแล้วร่างกายก็หมดไปนำ มันสิแนวเข้าไปสู่จิต รวมวูบวาบลงไป อันนี้ คือวิธีการฝึกฝนอบรมจิต นี่แหละพอเข้าไปถึงหั่นล่ะเพิ่นเอิ้นว่าเข้าไปถึงพระพุทธเจ้า เข้าไปถึงพระธรรม เข้าไปถึงพระสงฆ์ คันจิตเฮาไปแนวอยู่จั่งซั้นน่ะ บ่ต้องอาศัยไผแล้วบัดนี้ เพราะมันเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว เนี่ยคุณพระปรากฏขึ้นแล้วในจิตของเฮา นี่เด้คุณพระพุทธเจ้าเป็นจังซี่ล่ะ พระพุทธเจ้าโดยพระคุณ คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ปรากฏขึ้นในจิตเฮานี่เพิ่งเจ้าของได้แล้วนี่ นี่แหละเอิ้นว่าได้ที่เพิ่ง พุทธังสรณังคัจฉามิเนี่ยขอ ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่เพิ่งที่ระลึกถึงแบบนี้จึงแม่นถึง คันจิตเฮาเข้าไปฮอดหันเอิ้นว่าถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์โดยแท้ นี่แหละเอิ้นว่าผู้ใดที่เพิ่งความทุกข์สิน้อยที่สุดเลย คันมันเข้าไปอยู่ในหันแล้วก็บ่มีความทุกข์เลย รู้สึกสบาย เข้าไปแนวอยู่ซั่นน่ะเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็ซื่อๆอยู่คราวเดียว <coughs> คันเฮารู้สึกว่ามันไปอยู่ในหันประมาณชั่วโมงนึงเนี่ย แล้วมันจิตมันถอนออกมาเนี่ยบ่น้อยก็ 3-4 ชั่วโมงพู้นเด้คันมันเป็นจังซั่นเฮาสิรู้สึกว่าประมาณเดี๋ยวเดียวเนี่ย นี่แหละ มันเป็นจังซั่นล่ะเวลาแห่งความสุข จิตมันสงบเข้าไป นี่แหละเฮาฝึกเท่านี้ล่ะมื้อใดก็ฝึกอยู่เท่านี้ หัดอยู่เท่านี้ อันนี้เอิ้นว่าทำที่พึ่งให้เจ้าของ คันผู้ใดเฮ็ดได้แล้ว มันก็สำบาย หมายความว่า เฮ็ดได้แล้วจนคล่องแคล่วชำนาญแล้วคันเฮาบ่ทันได้บรรลุคุณวิเศษ อีหยัง บ่ทันได้บรรลุคุณวิเศษหมายถึง อริยมรรคอริยผล ถ้าเฮาบ่ได้บรรลุคุณวิเศษ มันได้เป็นฌาน สมาธิสมาบัติอยู่จังซี่เนี่ย กายเฮามันแตกมันดับไปก่อน ก็ได้ไปสู่พรหมโลกพุ่นมันธรรมดาเด้ นี่แหละได้ไปสู่รูปประพรหม พรหมโลก หมดจากรูปประพรหมแล้วกลับมาเกิดเป็นคนอีกได้ยินอุบายต่างๆเนี่ยฝึกฝนอบรมจิตใจมัน เฮ็ดเที่ยเดียวมันก็เป็นแล้ว คันจิตดวงใดได้เคยได้ฝึกเข้าถึงความสงบแล้ว ได้ยินจังซี่เฮ็ดเที่ยเดียวมันก็เข้าถึงได้เลยเพราะมันเป็นของเก่าที่จิตเฮาเคยไปแล้ว มันง่ายปานนั้นเด้บ่มันธรรมดาเด้ จิตที่มันง่าย นี่แหละ คันฝึกได้แล้วมันก็ได้เลย จิตดวงนี้นะที่เฮาควรฝึกฝนอบรม จิตใจของเฮามันเข้าให้ถึงให้ได้ในมื้อนี้ เป็นสำคัญ ฝึกโลดแล้วมื้อนี้เฮามีโอกาสแล้วชีวิตเฮามาถึงแล้ว มื้ออื่นบ่แน่ เฮาอาจสิบ่มีโอกาสอะ เป็นสิ่งที่บ่แน่บ่นอนเพราะฉะนั้นมื้อนี้เป็นของแน่นอน ฝึกฝนให้ได้ฮอดที่เพิ่งก็คือสิคือกันกับเฮาได้ศาลานี่ล่ะเป็นที่เพิ่งเฮา ลมมาก็บ่พัดเฮาบ่อันตรายมันก็บ่สาดฝนมาใส่เฮาให้เปียก ฝนตกก็บ่หัวใส่หัวเฮาแดดออกก็บ่ถืกเฮาให้ร้อนเนี่ยเห็นบ่ยังมีเครื่องอำนวยความสะดวกมีพัดลมอีก มีนู่นมีนี่มีนั่นอีกเห็นบ่เฮาอยู่ในศาลามีที่เพิ่งทางกายนะทางใจก็คือกันคันเข้าถึงหั้นแล้วก็ได้ที่เพิ่งพอสมควร ได้ที่เพิ่งพอสมควรแล้ว คันผู้มีบุญมีวาสนาบัดนี้ เมื่อจิตมันสงบเข้าไปถึงใจแล้วบัดนี้ จิตมันอิ่มมันเต็มแล้วออกมามาสังเกต จิตมันถอยออกมา มันอิ่มในอารมณ์แล้วมาสังเกตเห็น มาสังเกตอยู่ในภูมิ แห่งวิปัสสนาที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ว่า ปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทเนี่ยปัญจขันธ์ทั้งห้า คือรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์จิตที่อิ่มต่ออารมณ์แล้ว เมื่อออกมาแล้ว จิตมันบ่ฟุ้งซ่านแล้ว มันบ่หิวในอารมณ์มันอิ่มมันเต็มแล้ว กำหนดมันก็หาแต่กำหนดอย่างมันเห็นรูป เห็นเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณของเรามันก็สิเห็นเด้เห็นสิ่งเหล่านี้แหละเพิ่นว่าคันจิตเฮาอยู่หม้องนี้ เพิ่นเอิ้นว่าภูมิว่าซั่น ภูมิแห่งวิปัสสนาว่าซั่น ตาเห็นรูป ตากระทบรูป เกิดความชอบใจ ตากระทบรูปเกิดความบ่ชอบใจมันก็สิเห็นอยู่นี่แหม นี่เพิ่นเอิ้นว่าภูมิแห่งวิปัสสนา คันจิตเฮามันอิ่มมันเต็มในอารมณ์น่ะมันออกมาเห็นสิ่งเหล่านี้แหละเนี่ยวิปัสสนาญาณมันสิเกิดมันก็เกิดขึ้นมาเพราะว่าตาเห็นรูป หูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นถูกรสกายถูกต้องสัมผัสสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละ มันปรากฏขึ้น จิตที่อิ่มต่ออารมณ์ย่อมบ่ซึมซาบย่อมบ่ไหลไปสู่อารมณ์ต่างๆมันสิเห็นบางสิ่งบางอย่างจิตเฮามัน ละบ่ทันได้ มันก็จิตเฮาไหลเข้าไปปุ๊บ มันสิเห็นเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นภัย เมื่อจิตสงบ ละเอียดดูต่อดูเข้า สิ่งเหล่านี้สิเห็นเป็นศัตรู เฮาสิเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นศัตรูแหละเห็นอารมณ์ต่างๆที่มันปรากฏขึ้นภายในจิตภายในใจเห็นเป็นศัตรูเลยเด้ เนี่ยเห็นเป็นของที่เศร้าหมอง ทำลายความสงบของเฮา ก็ชำระลงไปมันก็เข้าสู่ความสงบดังเดิม อันใดชำระบ่ได้อันใดมันของมันคาอยู่ในจิตมันก็สิปรากฏให้เห็นเป็นความเศร้าหมอง ปรากฏขึ้นในจิตใจเฮาเนี่ยเป็นสำคัญ มันสิค่อยๆเห็น สิ่งที่ของที่คาในจิตในใจ เมื่อเห็นอยู่จั่งซี้ก็เป็นอันว่าละไปพร้อมละไปพร้อมคันจิตอิ่มเต็มแล้วมันละพร้อมเลยบ่ได้พิจารณาหยังดอกเห็นแล้วมันก็ละไปพร้อมละไปพร้อมละไปพร้อม สิ่งใดเกิดขึ้นมาก็ละไปพร้อมสิ่งใดเกิดขึ้นมาก็ละไปพร้อมในที่สุด เกิดความรู้ความเห็นเกิดญาณ ยังรู้ขึ้นมาได้ว่าจิตของเฮาเนี่ย พ้นไปได้จากสิ่งเหล่านี้มันก็เห็นน่ะเห็นด้วยเจ้าของบ่มีผู้ใดมายืนยันดอก บ่มีผู้ใดมารับรองเฮาดอกสมัยซุมื้อนี้เพราะว่าบ่มีพระพุทธเจ้าไผสิมารับรองเฮาได้เฮานี่ล่ะรับรองเฮาเองเฮาเป็นผู้รู้เฮาเป็นผู้เห็น เฮาเป็นผู้รับรองเฮา นี่แหละภาวนาเข้าไป ที่สุดแท้ๆก็คือฝึกฝนอบรมจิตใจเข้าถึงความสงบเป็นสมาธิหรือเป็นฌานนะถ้าเป็นฌานเนี่ยจิตมันเข้าไปถึงจตุตถฌานคือว่านี่ เพิ่นเอิ้นว่าเป็นบาทฐานแห่งวิปัสสนาว่าซั่น เป็นบาทฐานแห่งอิทธิ ทั้งหลายทั้งปวง ฤทธิ์ทั้งหลายที่สิเกิดก็เกิดได้เพราะว่าจิตเข้าไปถึง ฌานตัวนี้ล่ะ สมาธิสมาบัติเรานี่ล่ะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็สิเกิดขึ้นมาได้ เนี่ยอันจิตใจเฮาสงบลงไปฮอดนี่เนี่ยดูๆนะ ฌานก็เกิดเจโตปริยญาณก็เกิดนิมิตอิหยังต่างๆมันก็เกิดอ่ะจิตมันถอนออกมาหรือมันบางเทื่อมันก็ เกิดความรู้โดยที่บ่ต้องสงบถึงขนาดนั้นครับมันจิตมันคล่องแคล่วล่ะ ชำนาญล่ะอยู่ซื่อๆก็รู้ ก็เข้าใจแม่นหยังว่าซั่นก็เข้าใจเลย เนี่ยเพิ่นเอิ้นว่าญาณ ญาณยังรู้ แม่นหยังนอนี่ว่าซั่นก็เข้าใจเลย นี่แหละเพียงแต่วิตกว่ามันอีหยังนี่ก็เข้าใจ ฮู้ไปเลยซึมซาบไปเลย นี่แหละ คันจิตเฮาได้เข้าถึงความสงบเข้าถึงฌานแล้วมันเป็นจั่งซั้นเพราะฉะนั้นแล้ว หน้าที่ของเฮา บ่ต้องไปอยากฮู้หยังหลายดอกปัญญาบ่ต้องหลายทำจิตใจให้เข้าถึงความสงบนี่หลายแล้วเลิศแล้ว นี่ล่ะ เป็นสำคัญ ฝึกมื้อใดก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้ฝึกมื้อใดก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้ จนกว่าว่าจิตเฮาสิเข้าไปถึงความสงบได้แม้นผู้บ่สิ้นอาสวะกิเลสก็ได้เป็นนิสัยวาสนาหารุ่นหาหน้าเกิดมาใหม่กับภาวนาปุ๊บมันก็เป็นเลย ง่ายๆนี่เอิ้นว่าสมบัติของเฮาเอิ้นว่าเป็นที่พึ่ง เป็นสำคัญเอามื้อนี้เว้าให้ฟังส่ำนี้ล่ะให้พากันขวนขวาย ประกอบกระทำบำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้นในเจ้าของอย่าไปท่ามื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อหนึ่งไป มันสิไกลไปหน้า ไกลมื้อนี้ไกลเจ้าเท่าเล็บมือ เล็บมือมันหลายอยู่บ่ไกลเท่าปลายเล็บมือนี่ ไกลมื้อฮื้อไกลเจ้าท่อนิ้วก้อย ไกลมือเล็กมือน้อยข้าวมือกูกบ่เห็นถ้าขนาดมื้อนี้มีโอกาสแล้วก็ยังไกลท่อเล็บมือนี่มื้ออื่นมันสิหวังได้จั่งใดเพราะฉะนั้นแล้วเอามื้อนี้ล่ะเฮ็ดให้มันได้ ให้มันเกิดมันมี เอาก็ขอสมมุติยุติลงแต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีแต่ประกาศฉะนี้